สวัสดีนะฮะวันนี้ก็เป็นแผนไป Disneyland Shanghai ทั้งวัน
Oh my god! Wow!
เดี๋ยวเราไปดูวันนี้เราไปดิสนีย์แลนด์เนี่ยเราจะได้เล่นเครื่องเล่นกันสักกี่เครื่องกันเพราะว่าเขาบอกว่าแต่ละเครื่องเนี่ยรอนานทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรเรามีเวลาวันนี้ตั้งแต่ดิสนีย์แลนด์เปิดยันดิสนีย์แลนด์ปิด ไปดูว่าเราเล่นได้กี่เครื่องไปกัน
A few moments later.
โหทางเข้านี่แบบ มีเสียงบิวตลอดทางแล้วนะระหว่างทางเดินไปนะ <laughs> เป็นไง แล้วก็มาถึงปากทางเข้าดิสนีย์ แลนด์แล้วอะไรวะ แล้วก็มาถึง Disneyland Shanghai แล้วเรียบร้อยนะฮะแต่การเข้าแถวคนเยอะมากนะฮะแล้วก็ได้ตั๋วนี่มาแล้วแพรมแล้วเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นกันนะครับก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปว่าดูสิคนเยอะขนาดนี้นะฮะจะได้เล่นกันกี่เครื่องเล่นให้เวลาทั้งวันทั้งคืนเลยนะไป อันแรกที่เราก็จะเข้ามานะครับก็จะเป็นอะไรนะ Story the Horizon
ใช่เหรอ
ใช้เวลา
มันชื่อนี้เหรอ
ใช่ชื่อนี้แหละสั้นๆพอใช้เวลา 40 นาทีในการที่จะรอแล้วก็เข้าไปดูมันก็จะเป็นแบบ 3D ใช่ไหม 3D
4D
4D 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 5 พามไม่ใช่นะฮะ เป็น 4D ให้ไปดูแบบรอบโลกเป็นยังไงบ้างเนาะในระหว่างนั้นครับเรายืนรอ 40 นาทีแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรป่ะไปดูไก่ได้เข้าแล้วก่อนเข้าจะยืนต่อแถวแบบนี้เลย ตามตัวเลข มันจะมีตัวเลขอยู่ นี่เราก็มานั่งแล้วเรียบร้อย แทน นั่งเป็นแถวเรียบร้อยกันเลยนะเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมที่จะไปนะ เตรียมพร้อมที่จะไปนะเตรียมพร้อมที่จะไปนะจ๊ะไปนะไปนะ
We're ready to soar. Hi, cuckoo.
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ ทำไมมันน่ากลัวอย่างเงี้ย เฮ้ยบินแล้วมันบินแล้ว มันบินจริงปะเนี่ย เฮ้ยไปไหนเนี่ย
นี่เปล่าที่ดิสนีย์ ไปเที่ยวจริงเลยเหรอ มีกลิ่นด้วย
เมื่อกี้เป็นไงบ้างเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
มันดีมาก
มันดีมากเลยนะ
เราต้องไป
เมื่อกี้มันเหมือนว่า
คุ้มกับการรอ
คุ้มกับการรอใช่ไหม เมื่อกี้มันเหมือนเป็นแบบ เขายกเราขึ้นไปสูงๆแล้วพาเราบิน บินเหมือนนกแล้วบินไปทั่วโลก มีสีมีภาพมีเสียงมีกลิ่นหมดเลยนะฮะ กลิ่นนี่ไม่ใช่กลิ่น ในภาพนะ กลิ่นคนข้างๆหยอกหยอกหยอกก็กลิ่นในภาพนั่นแหละมันมีกลิ่นน้ำตกกลิ่นนั่นกลิ่นนู่นกลิ่นนี่มาให้เต็มหมดวะเนาะเราตัดภาพไปดูมาบางส่วนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือต้องมาเล่นเองต้องมารอเองนะถึงจะคุ้มนะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราไป อันที่สอง อันนี้เพิ่งอันแรกนะอันที่สอง จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันไป อันนี้เป็นอันที่สองละ อันที่สองเป็นของ Pirate of the Caribbean เราต้องไปประจนภัยเป็น Jack Sparrow กันสักหน่อยหนึ่งเนาะ เราได้นั่งแล้วได้นั่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ Pirate of the Caribbean เพียงเพียงเพียง ไปแล้วไปแล้ว
怎么样？还想要那些金银财宝吗？那你就来对地方了。今晚我们就去抢，万事难料。
เมื่อกี้ดู Pirate of the Caribbean มาแล้วนะ สมจริงมากถ้ามานั่งอยู่บนเรือนะก็คือเหมือนกับว่ารบกันแล้วเราไปอยู่กลางสนามรบของ Pirate of the Caribbean กันโอ้โห น้ำสาดนี่กระจายเลยนะ ดูเสร็จแล้วก็จะมีทางออกมา เราก็สามารถช้อปปิ้งได้มีของให้เลือกเยอะแยะเลยมาเราดูช้อปปิ้งอะไรได้บ้างไป
2,000 years later.
ดูเสร็จแล้วช็อปเสร็จแล้วก็มาขึ้นเรือตัวจริงดูนะฮะว่าเรือตัวจริงชั้นล่างชั้นบนมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูพร้อมๆกันปะ
2 seconds later.
นี่ก็เข้ามาที่ปีเตอร์แพนปีเตอร์แพนแล้ว เดี๋ยวรออีกแค่ไม่กี่คิว ก็ได้เล่นปีเตอร์แพนแล้วฮะปีเตอร์แพนรอบนี้ไวเพราะว่ามันเป็นช่วงเที่ยงพอดีแล้วเขากินข้าวเราก็เลยใช้แผนกินข้าวก่อน แล้วก็มาเล่นตอนเที่ยงมันเลยไวไปดูปีเตอร์แพนกันไป
A few moments later.
แฟรงฟรุงฟริง โอเค ดูปีเตอร์แพนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็เดินเดินเดินมาอีกนิดนึงก็จะมาดู Toy Story นะครับนะ ก็กำลังจะเดินผ่าน Woody นะฮะ เป็น Woody ที่กำลังต้อนรับเราเข้าไปดู Toy Story นั่นเองป่ะเดี๋ยวเราไป ดู Toy Story เป็นอันดับ 5 กันแล้วกันของวันนี้ป่ะ ไปเลย
A few moments later.
เล่นม้าดริฟเสร็จแล้วเรียบร้อยก็มายืนดูขบวนพาเหรดนะฮะช่วงบ่าย3ถึง4โมงนะครับ ก็เป็นขบวนพาเหรดยาวๆ มีการ์ตูนหลายตัวเลยทีเดียวนะ ไปดูพร้อมกันปะเดี๋ยวไปดูพาเหรดกัน
大家好，我是巴斯光年，和平使者。
นี่เดี๋ยวเราไปเล่นรถไฟเหาะเอ้ยไม่ใช่รถไฟเหาะรถไฟตกใต้ดินกันนะ กับคนแคระทั้ง7เดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปขุดหาเพชรนะแต่อาจจะต้องรอประมาณสัก 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงกว่าจะได้เล่นอ่ะไม่เป็นไรเรารอได้นะเพราะว่าวันนี้เราอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็สนุกไหมนะเดี๋ยวตามมันไปเลยโอเคไป
รอนานไหม
ไม่นานชั่วโมงหนึ่งพร้อมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวลงไปเล่น ปุ๊บปุ๊บ ไปแล้ว ว้ายโจโจโจ เฮ้ย อันนี้แค่น้ำจิ้ม
แค่นี้หรือเปล่า
ว้าว
ว้าว จบแล้ว ชิปกับเดลหรือเปล่า
เป็นไง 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 ไปโลเล่นรถไฟสนุกบ้าพามาปล่อยแก่นะ รอ1 ชั่วโมงเล่น2 นาที เยี่ยมนะเดี๋ยวไปเล่นต่อป่ะ เดี๋ยว เข้าไปเดินเล่นใน Alice in Wonderland นะตรงนี้แป๊บนึงก่อน Alice in Wonderland มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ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  Alice in Wonderland ป่ะ มาต่อด้วยการเข้าไปหามิกกี้เมาส์กันนะฮะเข้าไปดูว่ามิกกี้เมาส์มีอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปหาอุ๊ยกัน ฮะ อย่า โอเคเดี๋ยวเราต่อกันด้วยการเข้าไปดูบัสไลเยียร์นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูบัสไลเยียร์กันนะไปแบบไวๆเลยนะรวดเร็วรวดเร็วนะไป
不久，它将具有毁灭整个星球的力量。
ยิงนี้สิครับยิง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  เฮ้ยได้คะแนนแล้วเว้ย60,000แล้วเว้ย60,000แล้วเว้ย300,000แล้ว300,000แล้ว
A few moments later.
เป็นเลเวลของคนที่ได้คะแนนฮะเมื่อกี้ได้600,000กว่าอยู่เลเวล5นั่นเองแทน
Nice.
ไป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 เล่นอย่างอื่นต่อไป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  อ่ะ บัสไลเยียเล่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปเล่นทรอนนะครับเป็นมอไซค์แบบอวกาศนะฮะเดี๋ยวให้ดูครับมันวิ่งยังไงนะ เป็นไงเป็นไงวิ่งอย่างไวเป็นมอไซค์แบบฟุดๆเลยนะเป็นไงสุดยอด รู้สึกไงดีฮะ รู้สึกไงฮะ หวาดเสียวเยี่ยวแตกเลยไหมฮะ โอ้โห จะบอกให้แบบโอ้ยเนี่ยนะวืบข้างหลังเลยเมื่อกี้นะตอน
มันไวมาก
เมื่อกี้บอกโอ้ยเหมือนนั่งบิ๊กไบค์ยิ่งกว่าบิ๊กไบค์อีกเพราะว่าตัวต้องพุ่งไปข้างหน้าตีนต้องไปข้างหลังแบบเยี่ยวแทบแตกนะฮะ ก็เห็นจากภาพด้านล่างนะ คนอื่นเขาเล่นกันก็ ไปแล้วชิวๆเราไปนั่งเล่นจริงก็สุดยอดบอกได้เลยนะฮะ ต้องมาลองตอนป่ะเราไปเล่นอย่างอื่นต่อป่ะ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  โอเค ก็เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วนะ ตอนนี้สักประมาณ5-6 โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันด้วยล่องเรือนะเบาๆบ้างนะครับ เพราะว่าเล่นหนักๆมาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปล่องเรือเบาๆกัน ไปดูบรรยากาศล่องเรือเบาๆกันนะ ที่นี่เลยที่ Voyage the Crystal Grotto ไปพร้อมกัน โอเค ล่องเรือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ค่ำพอดีตกกลางคืนเดี๋ยวจะพาไปเดินดูไฟประดับเนาะของที่นี่มีอะไรบ้าง แล้วก็ปิดจบด้วยพลุมาที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ เป็นยังไงตอนกลางคืนนะฮะ ไปดูกันนะครับ ค่อยๆไล่ดูไปเนาะไป เห็นไหมตอนกลางค่ำกลางคืนก็สวยเหมือนกันนะ มีทั้งขบวนพาเหรดมีทั้งไฟตกแต่งเยอะแยะเลยนะ สุดท้ายเดี๋ยวมีไฮไลท์ก็คือ เดี๋ยวจะมี firework หรือว่าพลุนะฮะ ที่อยู่ทางด้านหลังนี่กับปราสาทนะเป็นการปิดจบในวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าพลุจะสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวจะรอเก็บภาพมาให้อ่ะโอเคไป และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในการเที่ยวดิสนีย์แลนด์ทั้งวันของเรานะครับ น่าจะพอเป็นไอเดียให้กับทุกท่านในการที่จะมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ในครั้งหน้านะฮะสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ